พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทรงพระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ด้วยมุ่งหวังให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงานขาดรายได้จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้มีรายได้และพึ่งพาตนเองรวมทั้งมีความรู้จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่มีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยให้กับตนเองครอบครัวและชุมชนอย่างถาวรและยั่งยืนจังหวัดอ่างทองดำเนินโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงบ้านยางกลางตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองโดยได้ดำเนินการโครงการตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาบนเนื้อที่ สิบห้า ไร่มีการจ้างงานราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลศรีบัวทองและตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองจำนวน ห้าสิบ รายเข้ามาทำงานในฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า มีการปลูกพืชเพาะเห็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงแพะฝึกอาชีพทำให้ราษฎรมีรายได้วันละ สามร้อย บาทโดยดำเนินการแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบในการปลูกพืชผักสมุนไพรปลูกต้นไม้ทำนาข้าวเลี้ยงปลาและดูแลรักษาพื้นที่โครงการ
เราก็ได้รับความรู้เรื่องการกสิกรรมธรรมชาติต่างๆหลายเรื่องค่ะ เช่นการห่มดิน การเลี้ยงปลา การทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ต่างๆค่ะ แล้วก็มีหน่วยงานมาสอนการทำสลัดโล การทำวุ้น การทำเพื่อให้เราไปทำอาชีพเสริมค่ะ เสร็จสิ้นโครงการแล้วเราก็พอที่จะมีอาชีพที่เราเรียนที่เขาสอนมาเราก็สามารถเอาความรู้ที่เราได้รับไปประกอบอาชีพได้ค่ะ เช่นวุ้น การทำวุ้นถ้าเรา คือเราได้ไปลองทำที่บ้านแล้วเราหัดทำเราทำดีเราก็จะทำวุ้นขายและอีกอย่างหนึ่งตอนเย็นเราเลิกงานกลับไปเราก็สามารถไปปลูกผักไว้กินเพื่อประหยัดต้นทุนในการดำรงชีวิตค่ะ ขอขอบคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีที่พระองค์ทรงโปรดประทานโครงการนี้มาให้พวกเราขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ